สวัสดีชาวยูทูบทุกคนครับ ผมนะครับ จ๊อดรถไถซิ่งครับ ก็กำลังจะออกเดินทางไปปั่นหมักฟางครับ ใกล้ถึงแล้วครับนี่ น้ำเพียบเลยในคลองครับ เอามะพร้าวปลูกด้วยครับ มะพร้าวปลูกด้วย ทำหลายอย่างครับ ปั่นเสร็จก็จะกลับไปแช่ข้าวนะครับ ถ้าวันนี้ปั่นไปสวยก็หมักวันนี้คืนนี้พรุ่งนี้ก็ ไอ้มะรืนก็อาจจะได้หว่าน ก็ต้องรีบหว่านครับ เพราะว่าจะได้รีบเกี่ยวต่อครับ ทำนาแบบภาคกลางนะครับ เกี่ยวเพิ่งปีละสองสามรอบเลย ใกล้ถึงแล้ว ไม่ค่อยได้ขับรถแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเอารถเทรลเลอร์ลากนะครับ ให้รถไถอยู่บนเทรลเลอร์แล้วก็ลากมาทำงานครับ ก็ไม่ค่อยอยากขับไกลๆครับ สงสารรถครับ รถไถเราขับแบบบนโคก แบบไกลๆมันก็ลำบากเฟืองนะครับ เราต้องขับแบบแค่ไว้ไถอย่างเดียวอ่ะ แล้วก็เอารถเทรลเลอร์ลากเอา อยู่ประมาณเดือนกว่าๆก็ได้เกี่ยวแล้วครับ ข้าวมะลิ โอ้ มีคนมาขโมยเปิดน้ำคลองด้วย น้ำคลองอ่ะ ใครเปิดวะ โอ้ ไอ้คนเขาอยากได้น้ำ จะปิดทำเหี้ยอะไร ปิดน้ำของพี่น้อง มีคนมาขโมยเปิด จะเอาน้ำหมักฟางแหม มาขโมยเปิดกันซะงั้น พวกมันเปิดน้ำเขาเนี่ยมึงว่างมากว่ะ แป๊บเดียวน้ำขึ้นครับ น้ำเยอะ น้ำเยอะแยะครับผม แป๊บเดียวน้ำก็ขึ้นแล้ว คุณเปิดผมก็ปิดครับ ผมต้องการน้ำไปหมักฟางครับ ปิดไม่รู้เรื่องทำไม เดี๋ยวน้ำกำลังพอปั่นแล้วครับ คนปั่นคนผ่านหน้าครับ อันตรายครับ โรตารี่เราหนักนะครับ เป็นโรตารี่ของ 47 แรงครับ มาใส่ 34 สุดจัดประหลัดบอกครับ สภาพ โอ้ มีคนมาขโมยเปิดน้ำ แต่ไม่เป็นไรครับนี่ ปั่นแบบนี้แหละดีครับ เราก็มาปลูกครับวันนี้ เรามา 4 ลูกครับผม ไป ดูสภาพจะปั่นแล้วไหม ให้คนเอามาเอาฟาง มีใครอยากได้ครับ ปั่นทิ้งซะเลยครับ ฟางก็บางๆ ครับ พอปั่นไหวอยู่ครับ ฟางขนาดนี้ ว่าไม่ได้หนาครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาปั่นฟางนะครับ เดี๋ยวจะขอเพลงจบคลิปไปเท่านี้ครับ ก็รอรับชมคลิปต่อไปครับ คลิปที่ 2 ครับ เดี๋ยวจะลงปั่นให้ดูนะครับ นี่ครับ โรตารี่ LC7 นะครับ นี่ครับ เก้าแถวนะครับนี่ ใส่สามสี่แรงครับ ไหวนะครับ ยังไหวครับ เก๋าแต่แรงครับ เก่าแต่เก๋าครับคันนี้ครับ 1300/24 ก็ลากมาแล้วนะครับคันนี้ 1300/24 ก็ไถมาแล้วนะครับ สุดจัดครับคันนี้ ใช้มือเดียวครับ เห็นผมขับบนถนนแรงๆ ครับ แต่เวลาผมไถผมปั่นนี่ก็ไถได้ธรรมดาปั่นธรรมดา เราไม่ได้ไปพึ่งเฮงมันมากครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ